เอา
มา
หนึ่งสอง
อืม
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 โอ้
อืม
โอ้
อืม
โอ้
เราอะไรกู
อืม
โอ้เหยียบแล้วเฮ็ด
เฮ้ยโอ้เราไอเดียแล้ว
คืออยู่คืออยู่
โอ้ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาใกล้ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้ใกล้สิเฮียแล้ว
บ่แม่นละ
มันสิเฮียทางนี้เด้
เอาเนาะ มื้อนี้ก็ เข้ามาหาทั้งน้องไม้น้องทายก่อนพี่น้องเนาะหลายคู่หลายคนก็ให้เขา แวะมาเยี่ยมมายามเนาะคิดฮอดคิดถึงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเอาโดนๆเข้ามาเยี่ยมเทื่อเนาะเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ่เด้ เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่า โดนๆจะได้เข้ามาเทื่อเนาะช่วงนี้ก็ได้ เอาก่อนอื่นก็ สบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะพบพ้อกัน กับบรรยากาศครึ้มครึ้มมื้อนี้เนาะ เอาเป็นจังใดหาหยังมา ค้าขายอยู่บ่ช่วงนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นจังใดเนาะ บ่ได้เข้ามาโดนๆเนาะมันก็อยากหายากนี่แหละของค้าของขายบัดนี้ อ่าผู้เห็นแต่เพิ่นนั่งปอกหยังบุน่ะ เนาะตัวนี้ เกียมขายบ่หรือว่าจังใดเนาะแต่ว่าเบิ่ง หรือว่าหยังนี่นะ อืมคือเปิดติ๊บข้าวใช้น้ำปอกหน่อไม้ก็ได้ บ่
สบายด
สบายดีสีบายดีเนาะ โอ้ยหน่อไม้บงช่ำนี่บ่
โดย
อืม โห มันมันเริ่มเบิดแล้วเนาะ
เลย
อืมมัน
อ
หมดืแล้วเดี๋ยวนี้
ม ยังปอกหน่อไม้กินกับข้าวเลยบ่
บ
บอ่
เนี่ยแล้ว
<laughs> ยันว่าอย่าปอกหน่อไม้กินกับข้าวเลย
เออ
อืมคือเปิดติ๊บข้าวไว้ซั่น
เปิดที่
บ่กินกับหยังนี่น่ะ
บ่มีแน่อยากกินนั่นนะ
เฮ้ยกินกับบักถั่วนี่
เลยในนั้น
กินแบบนี้เลยบ่
เลย
อ๋อ
<laughs> มีแนวกิน
<laughs> คือบ่ตำน่ะ ฮะ
บ่หลาย
อ่ามักถั่วมันเบิดแล้ว
หมดแล้ว
อยู่อยู่ไห้ก็เบิดแล้ว
มาตายเทือมัน
อ่า มันเริ่มเบิดแล้วเนาะ
โดย
อืมอืมอืม โอ้หน่อไม้ไร่นี่เบิดแล้วนี่มีแต่หน่อไม้บงบัดนี้เนาะ
อืม
เบิดคักแล้วนี่ อืมอืมอืม
พอคัดกิน
อ่า สิแกงบ่หรือว่าสิขายนี่
เออแกง
ฮะ คือหลายแท้ โอ้ อืม
ต้มให้ลูกน้อยกินนะไปเรียนหนังสือ
ต้มพร้อม อ
ต้มืโช
ม อืมอืมอืม ใช่ใช่เอื้อยจะไปใช่ละ
ไปเฮือนป้า
ยังไทยได้
ฮะ
ทันได้มาไปบ้านอาชกเมื่อวานนี้
ไปบ้านไหนก็
เตาเหือ
บ้านนาซอก
บ้านตาเฮือหัน
อยู่ทางไหน
ปูน
นั่นละโก้อันนี้
ทางละทางละโกหัน
เขาพัฒนา
อ๋อไปจังมื้อล่ะ
วานนี้
มือวานนี้
เนี่ย
ไปนอนพุ่นเลยบ่
โดย
อ๋อ
กับแม่เรา
ก็แม่บ่ เราไปยัง
ไปลิ้น น่าไปชง
อืม
หลานเรา
ร้านมาอยู่นี่ก็เพิ่นก็ไปส่งเขา
โดย อ่าอ่า
นอกเข้ามาก็นี่ก็เข้ามา
อื
<coughs> จักมาจักนอนไปจักเลย
ม บ่ฮู้เลยเนาะ
แนวของข้านะ
ไปหาแนวของขาย อ๋อเบิดแล้วบ่หมักเพชรหมักหยังเจ้าอยู่พี่น่ะ
แล้วบ่มี
ฮะ บ่มีละ
บ่มีแล้ว
อ๋อเริ่มเบิดแล้วบ่
เออยัง
ของขายเริ่มเบิดแล้วเนาะ
โดย
โอ้สิหาหยังขายจ้ะบัดนี้ ฮะ
บ่ได้หาหยัง
หายังอยู่กันนะ
อ๋อ
หาหน่อไม้หน่อไม้บ่ได้หลายนี่หน่อไม้เอา
หน่อไม้ก็ได้แต่เท่านี้เนาะ มันก็
มันนะ
น้ำมือแล้วมันเริ่มหายากเข้ายากเข้าแล้วจักหน่อยมันก็บ่มีพุ่นแล้วนี่น่ะ เนาะ อ๋อ
โดย
มันก็สิเร่งเข้าเร่งเข้าได้ อืม
มัด
อืมกินข้าวครับอันนี้อีอันนี้อิหยังเนี่ยมุกอิหยังเนี่ย ฮะมันคืออิหยัง ฮะ
ย่อ
ย่อ
ยอ
โดย
ยอหยังยอเวียดบ่นี่นะ
เจ้าบ่เสีย
ขายอะ
ฮะ
มักกระบอกเอ้ยได้เงินนะสองพัน
อืม ขายมันกระบอกมันเงินสองพัน
เออ
ได้เงินสิบสองพัน
เออ
สิบสองพัน
ปานกัน
อ่า
อ๋อเอื้อยอะ
อ่าอ่า ได้ได้ อืมเนาะ เอา อืมของขายก็เบิดแล้วเนาะบ่อยากมีแล้วเนาะ ยากแล้วบัดนี้ อ่าหมักพริกหมักพายก็บ่มีละ
หมด
อืม ฮะ อ่า อันนี้น่ะสิต้มกินเนาะ
เออ
อ่า
บ่ได้อยู่ว่ามื้อนี้กะ
บ่อยู่แล้ว
ไปแล้ว
อ่า ไป บ้านอิหยังเกาะ
บ้าน
บ้านตะเฮือ
จะเฮือ
บ้านท่าเรือ
โดย
โดย
ไปหยังน่ะ
ท่าเรือหรือท่าเรือ
ท่าเฮือ
ท่าเรือ
บ้านท่าเฮือ
อืม
ไปชงน้องเรา เมื่อวานนี่ไป
น่ะหาของค้าของขายเลย
นอนนอน
ไปว่านนี่เนาะนอนอยู่พุ่นเลย
โดยกับแม่เรา
มื้อนี้ก็จักสิกลับบ่กลับ อืม
สามคน
อืมอืมอืม
อืมโอ้แซ่บเลยหน่อไม้นี่
โอ้แซ่บอันนั้นนี่
อืม
ได้
หน่อไม้บงครับ
เนาะ
อืม
อืม
มันมันมันเหี่ยวแหละมันก็เริ่มหายากแล้ว
อืมแซ่บเนาะนี่
หายากเลย
อืม มีแต่แหนงมัน
สองได้
อืม
เนาะแซ่บเนาะหน่อไม้นี่
สิ อืม สิต้ม ต้มแหน่เนาะแกงแหน่
อืม
อื
ว่าหน่อไม้บงนะ
ม หน่อย หน่อไม้บงนี่นะหน่อไม้ไร่บ่มีแล้ว
บ่มีหมดแล้ว
อืม
นี่แหละเด้อหาเนี่ย
อืมอืม บ่เหลือแล้วเนาะ
ขนมกันไว้
อืมอืมอืม
อืม
หน่อย เอาเอาเอาไป
อืมนี่จากกับเราเอ๊ะด่า
ขนมน่ะ
เอา
เออเอาไป
อ้าวอ่ะ
ดูเอารถเจ้าเอาด่านบ่าวก็ยากรถ
อืม อืม
เอารถเจ้า
ละ
น้อยกินหลายแล้ว
อืม เออ เนาะ
อืมอืม
กินกิน
เอ็นจากกับเราไว้เอา
อืมจะโดยบ่
เออจากกินกับข้าว
เออกินกับข้าว อืมจะโดยกินกับข้าว
อืม
เนาะ
นี่แน
ให้กินขนมข้าวโอ้เคยกันได้กินฮอดกะแลมกับข้าวพู้น
อืม
อือแซ่บได้เย็นจ้อยๆได้
<laughs>
เนาะ
อืม
อืม
เอาจ้า
แซ่บคือหยัง
ใช่ครับ
อ่า
จ้าโดย
โดย
อืม
อืมเงียบเหงาเนาะ
ขาดขาดหน่อไม้
อ่าของค้าของขายเพิ่นก็บ่ค่อยมีแล้วนี่ช่วงนี้ก็บ่คึกคักปานใดเนาะอ่าเงียบๆเหงาๆแน่พี่น้องเอ้ยแต่มาเล่นนำนี่แหละเนาะจั่งใดจ้ะ
อื ม
เอฟ ซี เพิ่นก็คิดฮอดคิดถึงอยู่
อื
ให้เข้ามาเยี่ยมมายามเนาะ
ม คิดฮอดแล้วเฮิงละ
อ่าแต่ก็
รุ่น
เอาเกลือ
ของค้า
บ่ได้เห็น
มาออก
ของค้าของขายก็หดเหี่ยวลงแน่ช่วงนี้
อืม
<laughs> บ่ค่อยอยากมีแล้ว
อันนี้หามาขายบ่คือหามากินนี่
อืม
หามากิน
หามากิน
เห็น
อืม
หน้าหน่อย
อ่า
สิเฮ็ดจั่งใดนี่ต้มบ่นี่น่ะ
เออต้มให้เล็กน้อยไปเรียนชื่อหมู่
ต้ม
เอ
อื่น
อ
เห็น
บ่พอสิได้กินนะไอ้บ่พอสิได้ขายนะ
อืม
เนาะ
อ่ามันพอดีอันนี้
อืม หลายฮะ
เอิ้นพอดีกำกาเนาะ
ไผไปหา
ตู้นี้นะอยู่เฮือนนี่เนี่ย
ตู้บ่
อืม
อืมดู
โอ้หมานเนาะเจ้าเนาะ
อืม
<laughs>
หาอยู่หากินนี่
อ่ายังได้หลายอยู่เนาะ
เนาะคุ้มบุกคุ้มบานเด้นี่หมดเท่านี้แล้วนี่
อืม โดยไม้บ่อยู่พี่น้องเอ้ยอยู่แต่ท้ายเนาะ
เอาใหญ่
อืม
บ่อยู่ซ้ำไปหา
ตกแล้วบ่บุญเด้
ตกแล้วบ่
ฝนมาเลย
ไปบ่เบิดจักเทื่ออยู่ฝนนี่เนาะ
จ้ะอยู่บ้านนะฝนตกแฮงเด้
อื
เออ
ม
ยังตกอีกเนาะ
โดยเบิดฟ้าเบิดฝนก็ยังบ่เบิดจักเทื่อ
เราอืม
เนาะ นี่ไดฟ้าฝนนี่อืมเอาเนาะมีแต่ว่าและคอยหาไปอิหยังก็ได้เนาะทาย
โดย
อืมบ่ได้ตำข้าวบ่มื้อนี้
ตำ
ตำแล้วนะ
ยังอยู่คกอีก
ไส
คนอยู่คก
ตำบ่แล้ว
โดยยังบ่ได้แล้ว
อื
ยังปอกหน่อไม้ก่อน
มอืมๆๆตำให้มันแล้วแม่อืม
หน่อยก่อน
บ่าวสิเบิ่งตำบ่ได้เห็นตำแต่เฮิงเลยนี่
อืม
เอาตามตามเอาสบายเฮิม
ลืม อืมไป เออไปไปไปบ่ได้เห็นเราตำข้าวแต่เฮิงเลยโอ้ยเนาะอืมคือบ่สีเอาบ่บ่มีเงินสี
เขากำได้
อืมไผ
นะ
ข้าวกำบ่
มักอยู่ดอกข่อยแบบนี้
บ่แม่นข้าวกำข้าวกล้องนี่นี่
เนาะคือเขากล้องเนาะ
อืมแต่ว่าแข็งนะ
มานิ่มๆนี่โอ้ยคันว่ามันบ่แข็งนี่คักเขานี่นะ
อืม อ่าเด้อตำข้าวมื้อนี้ตำผู้เดียวจ้ะบ่นี่น่ะ
โดย
เออ
เนาะ
อืมๆเอาเอาตำตำฮ่าเป็นไงบ่ได้ไปหาหยังบ่เดี๋ยวนี้เช้าน่ะ
แม่นบ่ได้หาหยังงานหยังบ่มีแนวเขาตำเลย
บ่มี บ่บ่ได้หารับจ้างถอนมันบ่
แม่นตอนเมื่อวานซืนนี่แหละหมดเขาคนแหละก็ยังเขาตัด
เบิดแล้วเบิดคนแล้วอืมอ่าๆ อันตัวนี้ตามนี้มาได้จักเทื่อนี่
มา
มาสองเถื่อเออ
สองเทื่อ
แม่นเทื่อเดียวคาบเดียว
คาบเดียวบ่นี่นะ
โดยโดยโดย
มาเฉพาะตอนแลง
โดย
โดย
ตอนเช้าก็ตำอีก
อ๋อ ตอนเช้าตามมาอีก
แม่
อ่าๆถ้าเฮาไปจ้างสีสอบหนึ่งเท่าไรเพิ่นเอา
สาวพัน
สามพัน
สาวห้าเดี๋ยวนี้
สองห้าเลย
แม่
เฮาบ่เอาบ่เอาห้ำก็เสียบ่
บ่แม่นเอาห้ามเขาบ่เขาบ่เอาห้าม
เออ
เขาแบบคันเฮาเขาเจ้าบ่เอาก็เขาเลยกะปะเลย
โดย อยู่อยู่อยู่บ้านนี่ถ้าเอาห้ำนี่สี่สิบห้าพัน
แม่
ถ้าบ่เอาห้ำนี่แม่นบ่ได้เสีย
แม่
เสียเสียบ่ได้เสียหยังเลย เพราะว่าเฮาสีละละ
แม่
เพราะว่าเพิ่นเอาห้ำไว้ขายเด้
โดย
อืม ตำข้าวตำข้าว
เขา เขา
อืม
สบายดี
พัดจักเทื่อแล้วนี่ พัดจักเทื่อแล้ว
ผัดสองเทื่อ
สองเทื่อแล้ว
โดย
อืม
สามเทื่อก็มี
หน่อย เบิ่งเบิ่ง ให้ตัวนี้บ่สากตำนะ สากตัวนี้บ่ ตำสองคนน่ะสากตัวนี้บ่
มีเงิน
<laughs> เบิ่งเบิ่ง
ก็
อ่า
เอาห้าดิ
อ้ายเนาะ
โดย
มามา
เป็นไรมื้อนี้อยู่พร้อมหน้าตาเบิด
เฮ้ย นี่บ่ สากมองนี่
บ่ทั้ง ลูกก็
นี่บ่
ใส่ทางนี้
ไป
ทางใหญ่บ่
เพื่อน
โดย
ตามสองคนก่อนพี่น้องเลย
แต่ว่าใส่ก่อน
น้องลานของ
ฮะ
แต่ว่าใส่
ลูก ลูก น้องน้องเมียแบบ ลูกน้องเมียมาไป ไปเล่นอยู่นี่กันเลิกกับไปส่งเรา บ้านเท่าเรือ เรือเลย
อืมอืม
เอาไปบันไดอยู่เนาะ
อืมตำเป็นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เออเนาะขนาดบ่เคยตำกันนี่นี่ <laughs> เออ อืม มื้อนี้มาตำเข่าเลยพี่น้องเอ้ย อืม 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 เออเมื่อยแล้วเริ่มเมื่อยแล้วเริ่มเมื่อยแล้ว อืม อืม
การใหม่มีแนวฮัด
อืม
ใส่กระ
อืม
โดยโดย
อืม
ใส่กระ
อืม
เออเป็นหยังเด้บาดนี้
อืมมาตำข้าวมาตำข้าว
เออ
อืม
สิได้กินสิได้ชินได้มาอยู่บ่มื้อนี้เหรอ
อืม
โอ้ เฮ็ดเอา เอาบ่กระดุง
<laughs> กระลงไง
กระดุงพัดให้เราล่ะจะได้กระดุง จะได้ไปเล่นนี้
โอ้ เมื่อยได้ป่ะนี่
เอาเนาะทางน้อง ไทย ครับนี่ไมค์ก่อน เพื่อพังเสียงหายใจเราตามเขา พอจังไดก็เมื่อยอยู่แล้วเนาะ
อืม
เมื่อย
เมื่อยเลยตำเข่านี่บ่แม่นว่า นี่เลย เห็นบอกขนาดตำหน่อยเดียวนึงเมื่อย ตำผู้เดียวแล้ว
อันบ่มีเงินไปสีก็เลยต่ำเนาะ
บ้านเฮาบัดสิ บ่ได้เอาบ่ได้บ่บ่ห้ำบ่ได้เสียเงินเนาะ
บ่ได้บ่เอาห้ำก็คือสีฟรีสีให้ฟรี
สีฟรี
เออ
ถ้าเอาห้ำนี่จังเสียซอย
เพราะว่าห้ำน่ะมันแพงเด้เพิ่นไปขายนะ
ห้ำนี่แพง
อืม
แต่เฮาเนี่ยเขาบ่ได้เอาหามเขาบ่มีงัวนั่นเด้
เนื้อเกลือ
อืม
เป็ดกับเขาบ่มีเขาก็เลยก็บ่เอา
อืม
อืม
อัน
เขาปะก็เสียละละ
เอาบ่เอาก็เสียเงินซ้ำเก่าบ่
โดย
อ๋อ
ก็บ่แพงสาวพันสาวห้าพันกีบ
อืม แต่ว่าเฮาเลือกตามเอาเนาะ
โอ้
จะบ่ลองจักมัดบ่
ฮะ ย่านเข่าน้องเพิ่นเฮียได้ก็เคยตำอยู่มื้อน่ะตำอยู่กับน้องออยมื้อน่ะเข่าพงเฮียเบิดบ่
อ่า ข่อยเริ่มเป็นได้
ได้เด้อบ่เจ้าน่ะเอา
เออ มา
หนึ่งสอง
อืม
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 โอ้
อืม
โอ้
อืม
เออ
เราอะไรกู
อืม
เออเหยียบแล้วเฮ็ดเออ
โอ้เราเฮ็ดเดียวแล้วเป็นข่อยเลยเด้ออืม อันนี้เพิ่น
อ้างนี่
เออ โอ้ข่อยบ่ได้เฮ็ดเฮียบาทเด้
อ่านยาโทษน้องเพิ่น
เออ เอาบ่เห็นบ่อนพงกันนี่เบิ่งรถลีเบิ่งรถน่ะ
เจ้าเฮ็ดเฮีย
นี่
อ่าน
นี่โอ้ยข่อยข่อยตัวนี้ข่อยข่อยตัวนี้ข่อยเออ
อ่านเห็นบ่อ่านอ่าน แม่นบ่ตัวนี้น่ะ
แม่นตัวนี้นะ
เอออ่าน
อืมแต่ว่าบ่ได้ตกพื้นเด้
มันเฮียอยู่ในนอกอันเนาะ
เฮียเฮียขึ้นแต่นี่ชื่อ
มันเข่ายังคือสีงามแท้เนาะสี
พัดได้หรือบ่
ก็ได้แต่บ่พัดนี่
หึ
ถึงเลยก่อน
อืม
ตามอีกจังน้อยเนาะ
ฮะ
ดู
เอา
ฮะ
กันต่างคนต่างทำหน้าที่เนาะ
อืม
เรื่องมักนี่แหละครอบครัวนี่พี่น้อง
อืม
อืมเวียนงานนี่เพิ่นซอยกันดี เอาเอาเลยแม่เจ้า
อืม
เออ
อืม
เออ
อืม
เอารับรองเลยยาพาราเลือดแดงนี่
อืม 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 ตามข่าวก็เป็นเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าข่อยกับลูกชาวนาคือกันเด้
เอาเฮ็ดเอาอ่านเฮียอีกแล้ว
อืม บ่บ่ได้ตกพื้นนี่นี่นี่
ตกบ่
บ่บ่
เออ
อืม อืม
อืม
เฮ้ย ฮะเห็นบ่
อ่ะ โอ้ยห้องลายแห้งไปตกใจ เนาะ
เอาพอแล้วครับเมื่อไหวแล้วอืม เนาะ
ยังบ่ได้บ่
ได้แล้วพัดอีกก่อน
เนาะเดี๋ยวรอเบิ่งน้องเพิ่นพัดก่อนซะเนาะ
อืม อ่า
โอ้โห
เอาเอาเอากระโลงก่อน
ใจน้องเพิ่นบุบะบุบะพี่น้องเนาะ
โอ้ย มา
พัดบัดนี้เฮ็ด
อ่า
ให้เบิ่งหาคอวายเบิ่งแน่
อืม
อ๋อสีสัน
อ่า อ่าต้ม
เขาอันนั้นแท้นี่เนาะ
เนี่ยเสิร์นที่ว่าตำมันจนแล้ว
มือโค้งแล้วนู่น
อ่า แนวนี้แหละเด็กน้อยๆก็เฮ็ดเป็นบ้านเฮาบ่ได้มีแล้ว
โอ้ย
อ่าแล้วแล้วซุมื้อนี้
ไปกินแล้วก็นอน
โอ้ยยิงเกมเต็งตั้ม บ่มีแล้วตามข้าวนี่
หายากเลย
แม้แต่เอิ้นกินข้าวยังยากคุมื้อนี่ เออ
กินข้าวเด้อมาได้แม่อีหลาแบบยังนอนเฉยบ่
ยังนอนเฉยอยู่
อันนี้เพิ่นตำเนาะยอมรับอยู่ทางแตกต่างกันหลายอยู่
อืม อืม โอ้โคกก็เห็นมักขี้หินเลย นี่ เนาะ
บ่ทางสูตรนั้นนั่น
สูตรมันแหลกไว้บ่
สูตรแดกไว้
อืม
สามแสนบ่
สูตรสามแสน บิสเตอร์นวลบ่ สูตรสามแสน
อันนี้จะว่าได้บ่จักรอบนี่เนาะ
ฮะ อืม โอ้ยสิแล้วแล้ว พัดอีกวันนี้แล้ว
เฮ็ดแล้วเนาะเฮ็ด
เฮ็ดกินต้มเป็ดจังหน่อยเนาะ
เอาตัวดำเด้อข่อยเด้อ
ฮะ เฮ้ยเฮ็ดเครื่องแค่กันเลย <laughs> โอ้เดี๋ยวมีผู้ชวนพักนี่เนาะ
เป็นพัก
อืมสวนผักหอม
แล้วจะขอพักน้ำเราแล้วฉันเนาะเมื่อใส่แก้วมัน
อืม อ่า
ได้แล้วบ่พักเจ้าล่ะ
ยัง
ยังยังพอดีหุ่มๆยังบ่ทันได้
อืม
อืม
มันตำนี่ก็แม่นมาเด้อบ่นี่แรงนี่บ่
โดย
มามื้อนี้เลย
โอ้ แม่บ่บุญพัดแม่เจ้าน่ะ ลองเบิ่งมามาขอจับมา
บ่ได้นะ บ่ได้พัดนี่
ฮะ
พัดนี่บ่ได้เบิ่งค่ะ
เอาลองมึงได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งเนาะเฮ็ดจังได๋เอา
มา กูข่อยบ่มีข้าวให้เพิ่นเด้
เฮ้ย เอ้ยเอา โอ้เนาะกล้องเจ้าคือแจ้งกว่าเนาะ
เอาเปิดไฟมันหลาย <laughs> มือ
โอ้บ้องข่อยบ่มืดเด้ เอาเฮ็ด แม่นแนวนั้นมันเป็นระบงได้นั่นน่ะ
เอา
เอาเฮ็ด เออคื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 อ คืออยู่คืออยู่
โอ้ยยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาใกล้ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้ใกล้สิเฮียแล้ว <laughs> โอ้ยปวดเบิดแอวบาดนี่ เจ้าเจ้าเอาให้น้องเพิ่นเอา
เอา
เอาลองเบิ่งน้องเพิ่นเฮ็ดเอาวิธีฮ้อนเฮ็ด
เออ
เด้ออ่าเห็นบ่ชาวเข้าอันนี้ก่อน โอ้ เจ้าโลดย่านได้เข้าตำตา เอาโลดนู้นไปจนแอวจนสิรุดเข้าไป โน่
มันต้องขึ้นสูงๆบ่
สูงได้นะ บ่ชิดสวัสดขึ้นแล้ว ชิดแล้วสวัสดขึ้น
โอ้เฮียเฮีย
นะ
อืม
โอ้ได้แล้วบ่บัดนี้
ได้
ได้แล้ว
มาได้บ่บัดนี้
ได้แล้วขอกลางบ่ได้เนาะ
อื
ได้แล้วนี่
ม
มีแต่พัดว่ายาเลยบัดนี้
บ่อันมื้อนี้ตำได้ซำนี้ก่อนบ่ล่ะ
อืม อืม
โดย
มื้อหน้าตำใหม่อีกเนาะ
มื้ออื่นก็ตำอีก
อ่า เอาเดี๋ยวจึงตำใหม่เนาะ
อืม
มื้อนี้มาแรงมื้อนี้
วันนี้มาเนาะจักโลนี่ประมาณเท่าใดนี่นะ ได้บ่สามโล
ประมาณนั้นแหละฮอดบ่สอง
ได้
ได้อยู่สามโล
ประมาณนั้นก็สองปลายแล้ว
โลปลายเนาะ
อืมสามนี่ยากยากอยู่
อ๋อน้องเพิ่นสะบัดเนาะตรงนี้ผิวปานคลื่นทะเล วับ
เจ้าบ่ลองบ่ เอา
เคยลองแล้วผ่านนะ
บ่นะ ลองมึงไหมวิชาไปวิชามันไป
โอ้นั่นแล้วนี่นะ
บ่
เออ
ยามันนะมีบ่มีกับมา
โอ้ยนี่ได้มึง
เออลองมึงบ่ต้องพิสูจน์กันนะเฮา
เอาเป็นโทษเป็นหนี้นำกันได้ หารซองได้
<laughs> บ่แล้วของไผของมันนี่ครับชอบไปชอบมันเด้อ
บ่หารซองเด้อ
เออ
หารซองหารซอง
อืมรับผิดชอบให้มันเนาะ
มาลูกมา
เอา เออเอาฉันเอา
ใช้เขากะ
อืม
เนาะแล้วแล้ว
<laughs> เอา
มีบ่เฮ็ดแบบนี้บ่เอาย่างมาใกล้ๆเอาบอกบ่เสียงแน่
อ่า
ฮ้อนสิก่อนเนาะเห็นได้บัดนี้
เอา <laughs> บ่แม่นละ
มันสิเหี่ยทางนี้เด้
<laughs> พัดอีดี
เนาะ
พัดอีดี บ่ได้
โอ้บ่ได้เนาะเฮ้ยเนาะป้าบ่ได้ง่ายคือคิดได้นี่
บ่ได้นะบ่ได้ อืมบ่ง่ายเด้
อื
อืม
ม
บ่ได้บ่ได้
นี่ มันค่อยชาวสิน่ะได้อยู่แบบนี้
อืม
ฮ้อนสิน่ะ
บ่ง่ายเลยพัดเข้านี่ก็ได้
ฮ้อนนี่คือได้คือคือสิเฮ็ดเป็นนี่ได้
อืม
พี่บัดตอนนี้พี่ โลดไปพุ่นได้เนาะ
อืม บ่ได้บ่ได้
โอ้ยเอาดูอ่ะ
อืม
บ่ได้บ่ได้พี่น้องเฮ็ดดินบ่ได้ได้เข้าเฮียหายนี่โอ้
อืม บ่ได้บ่ได้
อืมต้องเฮียนฝึกแบบนี้นี่เนาะ
อืม อ่า
อืม
เอา
เอาเนาะก็ถือว่ามามื้อนี้เห็นทางน้องเพิ่น
เอา
เห็นเวียกเห็นงานเนาะแต่ละครอบครัว ซอยกัน
อ่าเอาหมักชะลีก็จะได้กินอยู่บ่หมักชะลีนี่ฮะเบิ่งหมักชะลีก่อนเด้อ
นะเนาะ
เบิ่งก่อนโอ้กะ
เป็นเดียวเบิ่งผักเนี่ยเราเลยบ่วุ้น
ฮะ
นี่หัวจะไข่นี่
เออ นี่
เด้อ
หมักชะลี เนาะ แต่ว่าบ่บ่งามบ่มีในจ้ำดอกบ่มีคนเม็ด เพราะว่ามันรีบมันบ่ตึง ตอนนั้นสวนผักเนาะอันนี้สิเป็นสวนจัง โอ้กลางมุ้งให้เพิ่นบ่เฮ้ยนี่นะ อืม คือสิเป็นดอกพริก เนาะ
เนี่ยเป็นเนาะ
เอา เอาเอาสิแล้วได้ละ
ยังบ่ไล่บ่
อ่า ใกล้ได้แล้ว
อีกจังน้อยอีกจังน้อย
เนาะ โดยโดย
เนาะครับ
มาใส่กระถางนี้ละ
ละรอบหน้ารอบใน
อืม อืมหกอะ มาขี้หินเนาะ อ่าเป็นจังได โอ้ คือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าเรือนซาน อืม เป็นจังได เบิ่งเครื่องคนครัวเนาะ อ่า อืม เนี่ยอันนี้ข้อไก่เด้อนี่เนาะอันนอนนี่ขี่มันมีอยู่นี่ อ่า เอาเอาเนาะ นี่แหละเป็นจังไดสบายดีสบายดี
สบายดี
ได้หาหนูหาในบ่เดี๋ยวนี้
บ่มีใส่กระลับก็บ่ได้ถือปานใดดอก
บ่มีบ่ บ่ถูกบ่
แม่น
อ๋อ
ถือแต่ทองขาวหนูทองขาวก็บ่ได้ คือว่า มือละโตนะ
มื้อละโต
กับมันใส่กระลับ ชาวไปล่าง
บ่ถูก
แม่น
อืม อืมอืมอืม
เมื่อวานก็บ่เห็นซะ
โดย อืมอืมอืม อ่าบ่ได้ไปหาจ้างหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยมันก็ว่างมื้อนี้
ว่าง
มื้อนั่นแหละที่สิไป
เฮ็ดหยังมื้อนี้
คือว่าที่ตัด ต้นไม้
ตัดต้นไม้
เออว่าตัดอันนั้นเลยตัด ต้นมันต้นนั่นเลย กกมันนั่นเลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
รับจ้างเขา
รับจ้างเนาะ
โดย
อ๋อรับจ้างตัดลำก่อน
โดยตัดลำก่อน
อืม โดยโดยโดย
สิเวลาเขาก้นก็เขาจ้างต่ออีก
อืม จ้างคนต่างหากจ้างขึ้นต่างหากบ่หรือว่ารวมกัน
โดย รวมเลยทั้งก้นทั้งแบบ เขาเฮ็ดตอนแรกก็แต่ระหว่างเริ่มแต่หนึ่งโมงห้า เจ็ดโมง อ่าตอนแรงก็เลยว่าแสนหนึ่ง
อืม โดย อื
มื้ออื่นก็
ม
แสนหนึ่ง
โดยโดย
ทั้งคืน ตัดแต่ลำมันก็มื้อหนึ่งก็แสนหนึ่งเขา
อ๋อ
พวกนี้ในมันจัด
อ่า โดยโดย อ่าเนาะ
มื้อนี้ก็เขาให้ไปตัดหญ้าเขา พาจักจักกะตายเลย
ตายแล้ว
ตายเลย
<laughs> ยังใช้ได้อยู่หรออันนี้น่ะ
ใส่อยู่
เออ
จากเก่าก็เปลี่ยนใหม่แล้วจาก
บ่
จากตัวเก่านะ
เอาออกแล้วบ่
อันโกลาว
ยกตัวนี้ออกบ่
จากโกลาวอีก
อืม อืมอืมตัวคันใหม่ลูกกับแม่เมียขี่ไปเนาะ
แม่น
อืม
แต่เก่า
ไปตัด คำไปตัดหญ้ากับตัวนี้ไปเห็นบ่
แม่น
อืม ตัวนี้แหละตัวสู่ชีวิต เนาะ ห้างนะห้างมันสุด
แม่น
อืม เพราะว่ามันบ่ทันห้างมันเสียดายเนาะ
โดย
เอาเนาะเข้ามาเยี่ยมมายามแต่ว่าทั้ง อ่าไม้บ่อยู่กับเมียเนาะ
บ่อยู่โดย
อ่าไปส่งร้านดิ
ไปส่ง
แล้วก็ต่างหาของค้าของขายเลย
แม่นไปสั่งมะเพ็ด
อ๋อสั่งหมกเพชร ของเจ้าน่ะเบิดแต่ที่ในสวนน่ะ
โดย หมดแล้ว
หมักทั่วยังก็
เขาขายอยู่ตลอดเขาขาย
บัดบัดนี้ขายดีแล้วบัดนี้เนาะ
ดีแล้วขาย
อืม
มือ
มันเบิดได้เด้
มันหมดแล้วครับ
อืม
ปีนี้ก็ปีแบบน้ำท่วมลายเวียดก็มาหาซื้อมะเพ็ด
อ๋อบัดช่วงอันเขามีหลายบัดบักพริกก็หลายกัน
ลายคือกันเวียด
อ่า
บัดนี้ก็บ่มีลายอยู่ดอก
โดยโดย เอาเอาเนาะ ไปฉันเนาะมีแต่ลำลาเด้อฉันอยู่ดีไม่แห้งเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหน้ามาเยี่ยมยามใหม่เนาะ
เด้อเด้อเด้อ เด้อเด้อเอาอยู่ดีมีแฮงอ่ะ เด้อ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 ให้อยู่ดีมีแฮง
เออโดยโดยโดยไปเนาะ อันนี้ก็เข้าเนาะ
กินข้าวกินน้ำก่อน
โดยโดยอ่ากินหมักอัน ยังตำบักหุ่งเฉียบท้องวีอยู่เนาะ อ่าไปเดี๋ยวไปเอาขนมอยู่แล้วมาทายเอ้ย ไปโอ้ทางนั้นก็ตำข้าวตำตำอยู่พี่น้องเลยเนาะ อ่าดู ช่วงนี้ยามแลงๆเนาะผูกเป็ดก็กินข้าวพร้อม อ่าตากข้าวพี่น้องเอ้ย เอา ขนมเด้อ
ขอบใจ
เออพอมีแห้งตามข้าวเนาะไปเราเอากลับก่อนเด้อมื้อหน้ามื้อไหนมาหาใหม่
โดย โดย
โดยโดยไปสบายดีล่ะโอเคไปไปไปพี่น้องกันเนาะ
สบายดี
ไปจังไดก็พบเจอกันใหม่พี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะหลายคู่หลายคนก็คิดฮอดคิดถึงทั้งน้องไม้น้องทาย โดนๆได้เข้ามาเยี่ยมยามเทื่อพี่น้องเนาะไปแล้วสบายดีไป